สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้านี้อยู่ที่ชัยภูมินะ เดี๋ยว เดินมารถเชื่อมรถเชื่อมหมดอีก รถจอดนี่ข้างบ้านเนี้ย ก็บรรยากาศครึ้มๆนะ บรรยากาศดีนะ ถ้าครึ้มอย่างนี้นะ แต่อย่าตกนะ อย่าตกฝนจะตกนะ ก็ยามเช้านะฮะยามเช้า เช้าวันแรกเมื่อวานมาถึงแล้วนะ ก็รื้อแค่พวกสายพวก กันชนออกไว้เฉยๆ นี่ที่ชัยภูมินะ นี่ ก็วันนี้เริ่มทำงานวันแรกเต็มวันก็ผมก็จะนับวันนี้นะ เมื่อวานมาชิวๆเฉยๆมาถึงประมาณบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายโมงครึ่งเกือบบ่ายสองอะ ก็รื้อกันชนเคลียร์ ดูสั่งพวก อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ ที่ต้องใช้วันนี้ รถเครนอะไรยังไงนะฮะก็ต้องแจ้งไว้อย่างนี้นะฮะ บางลูกค้าบางเจ้าเขามีรถคีบรถแมคโครอะไรเงี้ยมันก็ง่ายนะ แต่นี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมก็จะต้องหาวิธีแก้ปัญหา ให้ไปหารถเครนมานะครับ ยกเป็นช่วงๆไป ก็จะมีการวางแผนวันนี้เดี๋ยวยกหัวนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวยกหัวนี้เลยทีเดียว นะฮะก็ต้อง มีแผนการวางแผนงาน นะครับ ไม่ใช่มาทำมั่วซั่วตัวเหลงขย่งเยี่ยว ผมไม่มีนะฮะ นี่คืออุปสรรคอีกหนึ่งอย่างแล้วที่ผมจะต้องเรียนรู้และจะต้อง ก้าวข้ามมันไปให้ได้ทำให้มันดีที่สุดนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ใช่อู่เป็นบ้านคนธรรมดานะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย มีแต่ใจอย่างเดียว นะ ก็ วันนี้เริ่มวันแรกแล้วเดี๋ยววันนี้ลุยเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวรอรถเครนกำลังมา นี่ก็กำลังประดิษฐ์ ที่ยกหัวเก๋งสดๆร้อนๆเลย นี่ อย่างเงี้ย หัวอยู่นี่หัวก็เดี๋ยวถอดเดี๋ยวรถเครนมาเดี๋ยวยกทีเดียวพร้อมกันเลยยกหัวนี้ออกยกเครื่องออก แล้วก็ยกหัวนี้ออกยกเครื่องออกนะ คือวันนี้ต้องยกแบบนี้เลยเพราะว่าเราไม่มีรถ standby ไว้ไง นะครับ ก็ฝากไปถึง FC ทุกท่านนิดนึงนะ งานนอกสถานที่จะลูกค้า ถ้าไม่มีก็ต้องจ้างแบบนี้นะ ต้องจ้างแต่ถ้ามีรถคีบอ้อยรถอะไรเงี้ยยกได้รถแมคโคร ได้นะฮะได้หมดนะครับ ก็หัวซูโม่ ไม่รู้ว่าจบไปหรือยังนะหัวซูโม่นะ ผมไม่รู้นะแต่ เจ้าของ บอกว่าหัวถ้าหัวอย่างเดียว55,000นะ อันนี้ของรถของเจ้าของขายเองนะ 55ใบเทานะ55ใบเทา แต่ก็ไม่ใช่ของผมหรอกผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กลัวอะไรหรอก อันนี้ของเจ้าของเขา ก็55ใบเทานะเขาบอกถ้าหัวอย่างเดียวนะ ก็ลองโทรมาเบอร์เมื่อวานก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนเห็นเจ้าของแชทมาไม่รู้ว่าจบหรือยังนะเพราะมีอีกเจ้าหนึ่งเขาก็กำลังแชทคุยกับเจ้าของอยู่นะ คุยกันโดยตรงเลยผมให้คุยกันโดยตรงเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวรอผลตอนบ่ายนี้แล้วกันว่าจะยังไงเดี๋ยวผมจะถามผลวันนี้นะครับ บ่ายนี้ว่าจะยังไง แยกหัวถ้าหัวอย่างเดียว 55,000 ถ้าเครื่องอย่างเดียวก็55ใบเทาหัวก็55ใบเทา นะ ก็ใครอยากได้ก็ไปเพราะมันไม่ใช่ของผมอยู่แล้วของ เจ้าของบ้านคือนี่คือเจ้าของรถนะฮะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นขายได้ผมก็ไม่ได้เงินนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับต้องแจ้งไว้งี้นิดนึง ก็ไม่มีอะไรก็นี่เอา หัว700รออยู่นี่เอาโน่นถังวางรอ โน่นมาอีกแล้วมืดเลยฝนนะครับฝนนะ มืดมืดตึ๊บเลย นี่นะ บรรยากาศสดๆร้อนๆก็ เดี๋ยว รอชมวันนี้นับวันแรกนะเมื่อวานไม่นับนะเมื่อวานเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย มาถึงก็ยังไม่ได้ทำอะไรถอดแค่กันชนออกนี่ ถอดกันชนออกวันนี้ก็วันแรกแล้วกันที่ชัยภูมินะครับ ตำบลสามสวนนะฮะตำบลสามสวนอำเภอ บ้านแท่นนะอำเภอบ้านแท่นนะครับเผื่อมี FC ถามแล้วก็FC ใครอยากทำรถนะผู้ติดตามใหม่อาจจะยังไม่รู้ผมรับทำนอกสถานที่นะก็เดินทางมาทำให้ถึงที่แบบนี้นะครับ ก็ผมอยู่ปทุมธานีก็เดินทางมาถึงชัยภูมิเลยนะทำให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยบริการให้ถึงที่นะฮะ งานไวงานเร็วงานเนียนแน่นอนนะฮะช่างบอยการันตีได้นะครับคิดถึงซีรีส์700ของคู่กันแน่นอนนะฮะกับผม ก็เดี๋ยวรอชมเจ้าซูโม่ซูโม่ก็ คัสซีความกว้างด้านหน้านะ87ไล่มาตั้งแต่ KT เลย คัสซีความกว้างนะ87ตลอดลำเลย KT ไล่ตั้งแต่ KT มาเลย KT สิงห์ไฮเทค KT S18 สิงห์ไฮเทค ซูโม่ เมกานะ มันจะเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมดคัสซี87เท่ากันนะ คัสซี87เท่ากัน บางคนถามว่าซูโม่ใส่หัวเมกานี่ต้องแปลงอะไรไหมไม่ต้องคัสซีเท่ากันนะฮะ87ใส่กันได้นะครับ ก็มีให้ความรู้นิดหน่อยนะแต่ถ้าเป็นซีรีส์700มันจะ ต้องทำคัสซีให้ได้95เซนนะความกว้างด้านหน้านะ ให้ได้95เซนก็คือต้องถ่างคัสซีแต่ทางคือได้สเปคของซีรีส์700แน่นอน ผมจะบอกซีรีส์700นะก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะด้านหลังมันจะแค่85เองนะ ซูโม่ใหญ่กว่านะซูโม่87นะ ด้านหลังคือด้านหลังคือตัวนี้ เดี๋ยวพากลับกล้องดูนะ ด้านหลังเนี่ยคือคัสซีตัวเนี้ย เนี่ย คัสซีตัวเนี้ยกว้างไปถึงฝั่งนู้นอ่ะมัน ซูโม่เนี่ยจะ87นะถ้าเป็นซีรีส์785เองนะ กว้าง85นะแล้วมันจะมากว้างตรงนี้95อ้าวเดี๋ยว มันจะมาถ่างตรงคอนี้ ขึ้นไปไปถึงหน้านู้น95ช่วงตรงรับหลังหมายถึงรับหลังตัวไหนตัวนี้ พอรับหลังตัวเนี้ย มันจะอยู่กับคัสซีเห็นไหม มันจะกว้างตรงนี้95ซีรีส์700นะ กว้างอยู่95แต่คัสซีด้านหลังของซีรีส์มันก็จะกว้างอยู่ประมาณ85นะ85ข้างหน้า95ซูโม่กว้างกว่านะถ่างไม่เยอะนะถ่างหน่อยเดียวแต่ก็คือได้ตามสเปคแน่นอนนะครับ ระยะการถ่างนะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเผื่อใคร ยังสงสัยข้องใจอยู่นะสงสัยข้องใจอยู่ก็ ผมก็บอกไปแล้วนะรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้วันเริ่มงานวันแรกเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบแน่นอนนะฮะเอาให้หน้าหงาย น้ำลายฟูมปากกันไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอชมกัน ว่าออกมาจะสวยแค่ไหนนะครับเจ้าคันนี้นะ ซูโม่นะซูโม่นะเดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์700นะหัวเครื่องเกียร์นะ เครื่องเป็น E13C นะตัวนี้น่าจะเป็น400 กว่าแรงนะ map เมิบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เป็นกล่องข้างเครื่องยูโรไฟนะยูโรเหลี่ยม EGR เหลี่ยมนะ ก็เดี๋ยวรอรับชมช่างบอยจัดให้นะ ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม